ค่ำคืนหนึ่ง แสงไฟนีออนจากป้ายบาร์สะท้อนผ่านกระจกไวน์ในมือของมาดามจันทรา หญิงวัย 40 ที่ยังคงงดงามทุกอณู เธอนั่งอยู่คนเดียวในมุมเงียบของบาร์หรู เสียงแก้วกระทบกันจากโต๊ะอื่นๆ ฟังดูห่างไกลราวคนละโลก กับหญิงคนหนึ่งที่มีทุกอย่างยกเว้นความสุข จันทราเคยมีชีวิตที่ใครๆอิจฉา เธอเป็นภรรยาของนักธุรกิจใหญ่ บ้านหลังโต รถหรู ชื่อเสียง และสถานะที่ใครก็อยากมี แต่ทั้งหมดนั้นพังลงในวันที่สามีของเธอเดินจากไปพร้อมหญิงสาววัย 20 กว่าๆ แล้วทิ้งคำพูดไว้แค่สั้นๆว่า เธอแก่เกินไปสำหรับฉัน คำนั้นฝังอยู่ในใจเธอราวมีดที่กรีดซ้ำไม่หาย เธอพยายามใช้เหล้าแพงๆ กลบความเจ็บปวด ใช้ชีวิตในบาร์ทุกคืน เหมือนต้องการพิสูจน์กับโลกว่า ฉันยังสวย ยังมีค่า แต่ยิ่งพิสูจน์ก็ยิ่งรู้ว่ามันว่างเปล่า คืนหนึ่ง ระหว่างที่เสียงหัวเราะของคนอื่น กลบความเงียบในใจเธอ เสียงกีตาร์แผ่วเบาก็ดังขึ้นจากมุมเวที เสียงนั้นอบอุ่น แปลกจนทำให้เธอเงยหน้าขึ้นมอง เด็กหนุ่มร่างสูงในเสื้อเชิ้ตธรรมดาธรรมดากำลังร้องเพลงรักเก่าอย่างอ่อนโยน ใบหน้าเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ แววตาของเขาไม่ได้มองเธอเหมือนผู้ชายคนอื่น ที่มองด้วยความอยาก แต่เป็นสายตาอบอุ่นแบบที่เธอไม่ได้เห็นมานาน หลังการแสดง เธอเรียกเขามา พนักงานบาร์กระซิบชื่อให้ พาย เด็กหนุ่มอายุ 25 ทำงานพิเศษเล่นดนตรีตอนกลางคืน ตอนกลางวันรับงานส่งของเพื่อหาเงินดูแลแม่ที่ป่วย คำพูดของเขาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความจริง ผมแค่ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ครับ ไม่อยากให้แม่ลำบาก จันทรามองหน้าเขา เธอเห็นความเหนื่อยแต่ไม่แพ้ ความจนแต่ไม่ต่ำสัก ในหัวเธอผุดความคิดแปลกๆ บางทีผู้ชายแบบนี้น่าจะดีพอที่จะใช้ประชดอดีตสามีที่เคยดูถูกเธอ เธอหัวเราะเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น อยากได้เงินไหม พายเงยหน้าขึ้นมองอย่างงงๆ ครับ ฉันอยากได้คนมาคอยอยู่ด้วย แค่ช่วงหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องคิดมาก แค่ทำให้ฉันไม่เหงา เขานิ่ง ถือยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ มุมปากยกยิ้มจางๆ เหมือนคนที่ชนะเกมบางอย่างในใจ พายไม่ตอบทันที แต่ในสายตาเขามีทั้งความลังเลและความสงสาร เธอวางเงินไว้บนโต๊ะ แล้วพูดปิดท้ายด้วยเสียงเย็น แต่แฝงเจ็บลึก อย่าคิดมาก แค่ข้อตกลงระหว่างคนเหงาสองคนเท่านั้น คืนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่า ข้อตกลงที่เริ่มจากการล่อลวง จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกจริง ที่ทั้งคู่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน พายเข้ามาอยู่ในบ้านของมาดามจันทรา ในฐานะผู้ดูแลส่วนตัว ทุกเช้าเขาจะจัดโต๊ะอาหารทำกับข้าวให้เธอด้วยฝีมือเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องลำบากก็ได้ ฉันไม่ค่อยกินอาหารเช้า เธอพูดพลางจิบกาแฟราคาแพง พายหัวเราะเบาๆ แต่ถ้าท้องว่างจะหงุดหงิดง่ายนะครับ มาดามลองกินหน่อยเถอะ จันทราชะงัก เธอไม่คุ้นกับใครที่พูดกับเธอตรงๆแบบนี้ เขาไม่กลัว ไม่ประจบ แถมยังยิ้มได้เสมอ จากวันนั้นเขาเริ่มกลายเป็นเสียงเล็กๆ ที่เปลี่ยนบรรยากาศในบ้านจากเงียบเหงาเป็นอบอุ่น เขาเล่นกีตาร์ให้เธอฟังหลังอาหารเย็น ร้องเพลงเบาๆ ที่ไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ
เธอหัวเราะกับมุกตลกของเขา ทั้งที่ปกติไม่เคยยิ้มให้ใครง่ายๆ เธอเริ่มรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงในแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานานมากแล้ว พายชวนเธอออกไปข้างนอกวันหนึ่ง มาดาม เคยกินข้าวแกงริมทางไหมครับ เธอย่นคิ้ว ไม่เคย ของแบบนั้นมันไม่สะอาด แต่สุดท้ายเขาก็ลากเธอไปจนได้ ที่ร้านเล็กๆ ข้างตลาด มีโต๊ะไม้เก่าๆ กับกลิ่นน้ำพริกในอากาศ เธอนั่งอย่างเก้ๆกังๆ แต่พอได้กิน เธอกลับหัวเราะเสียงดัง เพราะเผ็ดจนแทบสำลัก พายยื่นน้ำให้พร้อมหัวเราะตาม เห็นไหมครับ ของถูกแต่มีความสุข
คืนนั้นจันทรากลับถึงบ้านด้วยรอยยิ้มที่ไม่ได้เห็นในกระจกมานาน เธอนั่งฟังเพลงที่เขาเล่นอยู่บนระเบียง แสงไฟนวลสะท้อนบนใบหน้าทั้งคู่ เหมือนโลกหยุดหมุนอยู่แค่ตรงนั้น วันถัดมาพายพาเธอไปตลาดอีกครั้ง เขาเลือกผักอย่างชำนาญ คนขายเรียกชื่อเขาด้วยความคุ้นเคย เธอมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่าเขามีชีวิตจริง ไม่เหมือนโลกหรูๆของเธอที่เต็มไปด้วยหน้ากาก และในค่ำวันหนึ่ง ทั้งคู่ไปทานอาหารในร้านหรู เพราะมีงานเลี้ยงเพื่อนเก่าของเธอ พายแต่งตัวเรียบร้อย ยังคงมีความสุภาพในแบบของเขา แต่ทันทีที่อดีตสามีโดนัยเดินเข้ามาในร้าน ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เขามองเธอด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน อ้าว จันทรา ยังไม่เข็ดอีกเหรอ คนอย่างเธอก็ต้องหาคนมาทดแทนสินะ เด็กคนนี้เหรอ เสียงหัวเราะเบาๆ จากโต๊ะรอบข้าง แทงลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ เธอหน้าแดง ทั้งโกรธทั้งอับอาย ไม่รู้จะตอบอย่างไร พายได้แต่มองเธอเงียบๆ เขายกมือไหว้โดนัยอย่างสุภาพ แล้วพาเธอลุกออกจากร้านโดยไม่พูดคำใด ในรถเธอพูดเสียงสั่น นายเห็นไหม ฉันดูตลกใช่ไหม ที่ต้องพาเด็กอย่างนายมาประชดอดีตสามี พายไม่ตอบ เขามองออกไปนอกหน้าต่างก่อนพูดเบาๆ ผมไม่สนว่าใครจะมองยังไง แต่ผมรู้ว่าผมอยู่กับคุณ เพราะอยากให้คุณยิ้มได้อีก ไม่ใช่เพราะประชดใคร คำพูดนั้นทำให้หัวใจของมาดามจันทราหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เธอไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่างการประชดกับความรู้สึกจริง มันต่างกันแค่ไหน เพราะในตอนนี้เธอไม่แน่ใจเลยว่า เธอยังแสดงอยู่หรือเริ่มรักเขาไปแล้วจริง ๆ
เสียงฝนโปรยเบาๆในเช้าวันหนึ่ง บรรยากาศในบ้านที่เคยอบอุ่นกลับเงียบกว่าทุกวัน มาดามจันทรานั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง มือถือในมือกำลังโชว์ชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก ดนัย อดีตสามีของเธอ จันทรา เราคุยกันได้ไหม เสียงจากปลายสายอ่อนโยนจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมของผู้ชายที่เคยเย้ยเธอวันนั้น เขาบอกว่าอยากเจอ อยากพูดคุย และที่สำคัญ ยังคิดถึง หัวใจที่เธอคิดว่าปิดตายกลับสั่นไหวอีกครั้ง พายเห็นเธอถือโทรศัพท์นิ่งๆ จึงถามเบาๆ ใครโทรมาครับ คนที่ไม่ควรโทรมาอีกแล้ว เธอตอบพร้อมฝืนยิ้ม แต่แววตาของพายอ่านออก มันคือความลังเลของคนที่ยังไม่ลืมอดีต วันถัดมาดนัยมาหาเธอจริงๆ เขาดูอ่อนแรงต่างจากชายมั่นหน้าเมื่อก่อน เขาเล่าว่าธุรกิจเริ่มมีปัญหา หุ้นตก บริษัทขาดทุน และต้องการให้เธอกลับมาช่วย เราสองคนเคยผ่านอะไรมาด้วยกัน เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงช่วงนั้นแค่ไหน น้ำเสียงเขาอ่อนโยน แต่สายตากลับไม่เคยมองหน้าเธอตรงๆ เหมือนกำลังมองผลประโยชน์มากกว่าคนรัก จันทรานิ่ง เธอรู้ทัน แต่ในใจลึกๆ ก็อดสั่นไม่ได้ เพราะคนเรามักอ่อนแอที่สุดต่อความทรงจำเก่า พายเห็นเธอคุยกัน เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนฟังจากระยะไกล เย็นวันนั้นเขาเก็บกระเป๋า จันทราเดินเข้ามา จะไปไหน เขาหันมายิ้มบางๆ ผมว่าผมคงไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว นายหมายความว่ายังไงพาย เธอถามเสียงสั่น เขาหยุดหันกลับมามองด้วยแววตาแน่วแน่ ผมไม่อยากเป็นของเล่นใคร โดยเฉพาะของคนที่ผมรักจริง คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดหัวใจเธอช้าๆ เขาก้มศีรษะให้ก่อนเดินออกจากประตูไปโดยไม่หันกลับ มาดามจันทรายืนมองเงาหลังนั้นด้วยน้ำตาที่คลอในตา เธออยากรั้งไว้ แต่ก็กลัวจะดูเป็นผู้หญิงแก่ที่อ่อนแอ และไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเริ่มรักเด็กหนุ่มคนนั้นเข้าแล้ว วันต่อมา เธอตัดสินใจไปหาดนัย ในใจลึกๆ อยากพิสูจน์ให้รู้ว่าอดีตยังเหลืออะไรไหม หรือเธอแค่หลอกตัวเอง แต่สิ่งที่เธอเห็นเมื่อเปิดประตูห้องพักของเขา คือภาพชายที่เธอเคยรักกำลังกอดหญิงสาวรุ่นลูกไว้แน่อก พร้อมหัวเราะอย่างมีความสุข เธอชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้น มือสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นเธอเข้ามา แทนที่จะอธิบายกลับพูดสั้นๆ อย่าทำเป็นคนดีไปหน่อยเลยจันทรา เธอก็ไม่ต่างจากฉันหรอก ประโยคเดียวจบทุกอย่าง เธอหันหลังเดินออกมา ฝนตกหนัก เธอขึ้นรถ มือทั้งสองจับพวงมาลัยแน่น น้ำตาไหลพรากจนแทบมองถนนไม่เห็น เสียงฝนกระทบกระจก ดังเหมือนหัวใจที่แตกเป็นเสียงๆ ในจังหวะนั้นเอง เธอเห็นภาพในหัว ภาพของพายกำลังยื่นจานข้าวให้เธอ ภาพเขายืนตากฝนรอเธอหน้าบ้านด้วยรอยยิ้ม ภาพเขาบอกว่า ผมอยากให้มาดามยิ้มได้อีกครั้ง เธอร้องไห้ออกมาจนหมดแรง แล้วพึมพำกับตัวเองเบาๆ สิ่งที่พายให้มันจริงกว่าคำว่ารักจากใครทั้งหมด ไฟหน้ารถสะท้อนกับหยดน้ำตา เธอยิ้มทั้งที่ยังร้องไห้ รอยยิ้มของคนที่เพิ่งเข้าใจ ว่ารักแท้มันไม่เคยหรู ไม่ต้องแพง แค่จริงก็เพียงพอแล้ว รุ่งเช้าที่ฟ้าสีเทาเริ่มกลายเป็นสีทอง มาดามจันทราขับรถกลับไปยังบาร์เก่า สถานที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น บาร์แห่งนั้นปิดเงียบ มีเพียงเสียงกีตาร์แผ่วเบา ดังลอดออกมาจากข้างใน เมื่อผลักประตูเข้าไป เธอเห็นพายกำลังเก็บของลงกล่องเล็กๆ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีผู้คน มีเพียงกลิ่นไม้เก่า กับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงอีกครั้ง จะไปไหน เธอถาม เสียงสั่นนิดๆ แต่พยายามทำให้ดูนิ่ง พายหันมา ยิ้มบางๆ กลับบ้านครับ แม่ผมอาการไม่ค่อยดี เลยจะไปดูแล เขาพูดเรียบง่าย ราวกับทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่หัวใจของคนฟังแทบพัง มาดามจันทรา ควักซองเงินออกจากกระเป๋า แล้วยื่นให้ เอาไว้ใช้จ่ายนะ ถือว่าเป็นของขวัญลาจากฉัน พายมองซองนั้น แล้วส่ายหน้าเบาๆ ผมไม่อยากได้เงินของคุณครับ เขาหยุดนิ่ง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนแทบกลืนหายไปกับลมหายใจ ผมแค่อยากให้คุณยิ้มได้ เหมือนตอนที่อยู่กับผมก็พอ ประโยคนั้นทำให้เธอพูดไม่ออก น้ำตาเริ่มริน เธอพยายามกลืนมันไว้แต่ไม่สำเร็จ เธอหัวเราะเบาๆ ทั้งที่เสียงสั่น เธอมันโง่จริงๆนะพาย ฉันเคยคิดว่าต้องใช้ผู้ชายเพื่อประชดอดีต เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าฉันยังมีค่า เธอหยุดหายใจครู่หนึ่งแล้วพูดต่อทั้งน้ำตา แต่เธอสอนให้ฉันรู้ว่า ความรักไม่ต้องการการประชดใคร แค่ซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองก็พอ พายยิ้ม ดวงตาเขามีแววเศร้าแต่สงบ ผมไม่เคยเป็นของคุณ แต่หัวใจของผมอยู่กับคุณเสมอ ทั้งสองยืนเงียบ มีเพียงแสงแดดยามเช้าที่เริ่มลอดผ่านหน้าต่างเก่าของบาร์พายกกล่องของขึ้นไหล่ เดินผ่านเธอไปอย่างช้าๆ มาดามหันกลับไปมอง เห็นเงาหลังของเขาเลือนหายไปในแสงสว่างนั้น เธอยืนอยู่นิ่ง แล้วหายใจเข้าลึกๆ ครั้งหนึ่ง เหมือนจะบอกลาทุกความเจ็บที่ผ่านมา ก่อนจะเดินออกจากบาร์คนเดียว อย่างสง่างามที่สุดในชีวิต แสงเช้าแรกของวันสาดเข้ามาทางประตู เธอหลับตา ยิ้ม และเดินจากไปอย่างมั่นคง เงาของหญิงที่เคยถูกหักหลังกำลังเดินไปสู่แสงสว่าง พร้อมหัวใจที่ไม่ต้องการประชดใครอีกต่อไป ความรักที่แท้ไม่ใช่การหาคนใหม่มาแทนที่ใคร แต่คือการเจอคนที่ทำให้เราไม่อยากประชดชีวิตตัวเองอีกเลย